สยามแนวอินดี้พีเดียเมืองไทย
สยามแนว
สยามแนว
สยามแนว สยามแนว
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 สยามแนว สยามแนว สยามแนว
สยามแนว
สยามแนว รายการเพลงสำหรับคนอินดี้
สวัสดีครับ เจอกับพลากุ้งและโตโต้อีกแล้วนะครับผม และนี่คือรายการสยามแนว
รายการทีวีแนวแนวสำหรับคนทุกแนวเลยนะจ๊ะ ดูกันได้หมดเลยทีเดียวครับ
ครับผมนะฮะพ่อแม่ลูกดูได้หมดนะครับรายการเราครับ แล้วก็ส่งเสริมให้คนนั้นรักในดนตรีครับ
ไม่มีพิษไม่มีภัยครับ
เรียกได้ว่าดนตรีมีหลากหลายแนวครับ บางคนฟังแต่แบบเออวงแนวใหญ่ๆ ฟังวงใหญ่ๆ ลองเอาฟัง
ป๊อปกลางๆ
อ่าลองเอาฟังวงเล็ก ๆ ที่เขาไม่มีชื่อเสียงแต่ว่าเพลงของเขานั้นมีคุณภาพบ้างรายการเราจะดันครับทุกวงครับ
เรียกว่าเป็นการเปิดหูนะ
ใช่ เปิดหู
ใช่
เปิดหู
อืมอ่านี่ยังติดอยู่
อ่ะหน้าดีไหม
ดีแล้ว
ดีนะ
นิดหน่อยหน่อยห้าบาทสิบบาทก็แวะ
อ่ะโอเค ช่วงนี้เราเป็นยากันเยอะด้วย
โอ้โห ต้องขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ด้วยนะครับ
ครับผมนะฮะยังไงก็จบออกมาแล้วก็อย่าลืมครับร่วมกันตกงานพร้อมๆกันเลยนะครับผม
ใช่แล้วรองเท้าฮะซื้อใหม่ๆไว้เลย เดี๋ยวเดินแป๊บเดียวก็สึกละ
ครับผมเต็มเลยทีเดียว
ใช่
อ่ะเอาใจช่วยแล้วกันนะครับ ทุกบัณฑิตใหม่ที่จบมานะครับผม
ไอ้บ้าขอให้ได้งานไว
อ่ะแล้วกันช่วงแรกไปดูครับสยามพลาซ่ารออยู่ไปดูเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณยุ้ย
สวัสดีคุณดิวด้วยนะคะแหม
ค่ะ ตอนนี้นะคะคุณกำลังอยู่กับพวกเราในช่วงสยามพลาซ่า
แล้วนี้นะคะอยู่ด้วยกันกับยุ้ยค่ะ
และดิววี่นะคะ วันนี้พวกเราสองคนจะพาไปเที่ยวงานอะไรคุณยุ้ย
โอ้ยวันนี้นะเรามาอยู่หน้างาน Thai Japan Music Festival ซึ่งจัดมาเป็นครั้งที่ สี่ แล้ว
ใช่โอ้โหมันสนุกยังไงเนี่ยอยากรู้มากเลยเนี่ยมีกิจกรรมอะไร
คือจะบอกว่าวันนี้นะวงดนตรีอินดี้ทั้งไทยแล้วก็ญี่ปุ่น สามสิบห้า วงค่ะ
คุณพระช่วยมารวมกันที่นี่โอ้
ใช่แล้ว
เราอยู่กันที่ไหนเนี่ย
ที่ไหนที่ไหน
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ไม่เคยมานะที่เนี่ย
เรากำลังอยู่ที่ Watergate Night Market นะคะ วันนี้โอ้โหแต่ตอนนี้ยังกลางวันอยู่เลย
ไม่ใช่แค่มีแค่ดนตรีอย่างเดียวนะวันนี้นี่มีทั้งแบบโชว์แบบโชว์รถคลาสสิก
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเข้าไปดูในงานกันดีกว่า
ได้
เดี๋ยวไปฟังเพลงกันก่อนนะคะคุณผู้ชม ไปรอเลยไป
ไปสิไปสิ
อยากให้เธอรู้ ว่าคิดถึงเธออยู่ เมื่อเพลงนี้เริ่มขึ้นมาภาพเธอนั้นได้เข้ามาทุกทุกที และอยากให้เธอรู้ เมื่อเราเข้ามาใกล้กัน ก็จะทิ้งทุกๆอย่างและจะถามเธอสักอย่างในคืนนี้ แค่อยากจะขอเต้นรำแค่เธอเท่านั้นและอยากจะขอสักวันให้เธอกอดฉันเอาไว้นานๆให้กายเราแอบอิงกันสบตากันปล่อยใจไปให้เราเต้นรำคู่กันสักครั้งและขอสักวันให้เธอกอดฉันหลอกกันว่ารักจะฝันไปด้วยกันอยู่กับฉันไปด้วยกันแค่เพียงเท่านี้ หากค่ำคืนนี้ ถ้าฉันมีเธออยู่ ก็ดูเหมือนว่าทุกสิ่งมีความหมายทุกๆอย่างฉันรักเธอ และอยากให้เธอรู้ เมื่อเราเข้ามาใกล้กัน จะยอมทิ้งทุกๆอย่างและจะยอมเธอทุกอย่างในคืนนี้ แค่อยากจะขอเต้นรำแค่เธอเท่านั้นและอยากจะขอสักวันให้เธอกอดฉันเอาไว้นานๆให้กายเราแอบอิงกันสบตากันปล่อยใจไปให้เราเต้นรำคู่กันสักครั้งและขอสักวันให้เธอกอดฉันหลอกกันว่ารักจะฝันไปด้วยกันอยู่กับฉันไปด้วยกันแค่เพียงเท่านี้ หากค่ำคืนนี้ฉันมีเธออยู่ ช่วยบอกว่าเธอจะอยู่กับฉัน อยากจะขอเต้นรำแค่เธอเท่านั้นและอยากจะขอสักวันให้เธอกอดฉันเอาไว้นานๆให้กายเราแอบอิงกันสบตากันปล่อยใจไปให้เราเต้นรำคู่กันสักครั้งและขอสักวันให้เธอกอดฉันหลอกกันว่ารักจะฝันไปด้วยกัน อยู่กับฉันไปด้วยกันแค่เพียงเท่านี้ แค่เพียงเท่านี้ ให้กายเราแอบอิงกันแค่เพียงเท่านี้
Let me do what I does. I'ma get lit, I'ma flip the script. I'ma make way, then we sing that ship. Shake things up, see 'em style. It's the minute and let's get wild. Let's get wild, let's get wild. I do what I does and I move the crowd. If you think you can keep up, let's turn this mother out. We came here to dance the night away. We're gonna rock the house, we're gonna dance till the walls come down. Don't care what nobody has to say. Just gonna let it flow. Come on everybody, let's go now. I'ma get in my ride, I'ma get loose, I'ma do it tonight. I'm gonna have some fun, party all night till the sun comes up. Kinda cliche, that's okay. I do it my way. That's what's up, that's what's up, that's what's up. I'm in this beat, I don't give a fuck. This for the cars with the bass go boom. This for the club with the packed out room. In a minute I'ma push to the limit. Pedal to the metal, here we go, vroom, vroom. Here we go, vroom, vroom, here we go, vroom, vroom. Pedal to the metal, here we go, vroom, vroom. So if you think you can keep up, drop that, boom. We came here to dance the night away. We're gonna rock the house, we're gonna dance till the walls come down. Don't care what nobody has to say. Just gonna let it flow. Come on everybody, let's go now. I'ma get in my ride, I'ma get loose, I'ma do it tonight. I'm gonna have some fun, party all night till the sun comes up. Kinda cliche, that's okay. I do it my way. That's what's up, that's what's up, that's what's up. I'm in this beat, I don't give a fuck.
We own the night, let the party begin. Throw up your hands, let's get live. Oh, when we get it started, we all come alive. You know it's on tonight. Oh, we came here to dance the night away. We gonna rock that house, we gonna dance till the walls come down. Don't care what nobody has to say. Just gonna let it flow. Come on, everybody, let's go now. I'ma get loose, I'ma feel tonight. I'm gonna have some fun. Party all night till the sun comes up. Had a good shade, that's okay. I do it my way. That's what's up. That's what's up. That's what's up. I'm in this beat, I don't give a fuck.